เอาละครับเมื่อกี้ครูส้มบอกว่านะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีนะครับโต๊ะไม้ก็ให้เด็กๆนะนั่งดูลายจากโต๊ะไม้แล้วก็วาดตามก็ได้ถ้าใต้ต้นไม้ได้ไหมครับไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่
ยิ่งถ้ามีต้นไม้แบบยิ่งดีแต่เดี๋ยวนี้แบบบางบ้านเขาก็อยู่เป็นคอนโดเป็นเอ่อทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีต้นไม้ก็จะลองสังเกตจากโต๊ะไม้ก็ได้
อ๋อจะเป็นลักษณะนี้นะครับจะพูดง่ายคือจะฝึกดูจะดูจากตรงไหนก็ได้แต่ขอให้แบบว่าถ้าเกิดว่าเขามีนะครับสิ่งที่เสมือนจริงหรือเป็นสิ่งที่เป็นจริงเด็กๆก็จะสามารถลอกเลียนแบบได้นะครับแล้วก็จะได้นะครับถ่ายทอดประสบการณ์จากการสิ่งที่เขาเห็นออกมานะครับอ่า
ค่ะ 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 ให้เขารู้จักสังเกตอะค่ะเพราะจริงๆการเริ่มวาดรูปเนี่ยมันก็มาจากการสังเกตนี่แหละ
เอาละครับก็วาดไปเรื่อยๆนะครับจนนะครับ ได้ลายได้ลายหมดเลยนะครับจนรอบนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้
เจ้าสองกิ่งนี้
ก้าน สองกิ่งนี้ติดเข้าไป
ติดกาวเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ยากนะครับผมว่าก็อย่างที่บอกว่า
ใช่ ง่ายมาก
วัสดุอะไรก็ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่านะเด็กๆได้ นะครับจะคิดออกมองออกหรือเปล่าแล้วก็ฝึกในเรื่องของการรอคอยกับมีจินตนาการหรือเปล่านะฮะ โอ้นะครับ อ๋อติดอันนึงสูงอันนึงต่ำนะครับเพื่อความสวยงามจะได้เหมือนจริงนะฮะติดเท่าๆกันมันจะดูไม่เหมือนนะอ่าครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดมีสองกิ่งแล้วก็ให้มันอยู่ตรงข้ามกันแบบจะได้เกิดความสมดุลนะคะ
อ๋อนะครับ
แต่ถ้ามีสามแล้วก็เว้นให้มันพอๆเข้าเท่ากัน
คือจัดเรื่องความสมดุลสักเล็กน้อยนะครับให้มันอยู่ตรงข้ามกันให้มันรับน้ำหนักได้นะครับพอ
ค่ะ อืม
พอดีพอดีกันนะครับตรงนี้
ส่วนถ้าตรงนี้ต้องรอนานนิดนึงอะค่ะเพราะว่า
ครับผม
มันน้ำหนักมันจะเยอะนิดนึงแล้วก็
อ๋อเพราะฉะนั้นเด็กๆอาจจะต้องรอติดกาวตรงส่วนนี้นานสักนิดนึง
ใช่ อ่าฮะอาจจะต้องให้เขานับ
นับเหรอครับ
คือบางทีบอกเขาว่าแบบรอนานหน่อยเขาจะไม่เข้าใจว่านานคือแค่ไหน อาจจะต้องให้นับหนึ่งถึง
อ๋อ
ถ้าน้อยหน่อยก็ถ้าติดใบน้อยๆหน่อยก็หนึ่งถึงสิบ ถ้าเกิดที่มันต้องใช้เวลานานก็หนึ่งถึงสามสิบหนึ่งถึงห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อลักษณะนี้นะครับก็คือฝึกให้เขานับเลขไปด้วยก็ได้ผ่มเห็นเหมือนวิธีต้มไข่ไหมฮะอยากให้เป็นไข่ยางมะตูมนี่ให้ร้องเพลงช้างสักห้ารอบสิบรอบนะฮะเขาบอกว่าไข่จะเป็นยางมะตูมฮะ
อ่าฮะ ใช อ่าฮะ อ่า
เหมือนเหมือนกันนะครับเป็นกุศโลบายที่เราเอาไว้สอนเด็กๆได้นะครับ
อืม
ตรงนี้อยากให้เขารอคอยถ้าเราบอกให้รอแป๊บนึงเขานั่งเฉยๆเด็กๆก็ไม่อยากรอเราก็บอกให้เขานับเลขไปนะครับอ่านะครับเอาหนังสือมาอ่านนะเอาหนังสือมาอ่านก่อนก็ได้แล้วเอามือจับไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อ่า ค่ะ อืม โอเค
อ่าสมมุติว่ามันเริ่มจะแห้งแล้วทีนี้ใบล่ะครับใบ
ใบนี้ก็เออจริงๆแล้วนะคะ วันนี้เตรียมมาให้เด็กๆแล้วแต่ว่าให้ดูว่าวิธีการทำเป็นยังไงก็คือตัดกระดาษกระดาษเหมือนกันกระดาษเอ่อที่เราใช้เมื่อกี้เลยที่เราใช้พัน
กระดาษเศษวัสดุหนังสือพิมพ์กระดาษสีอะไรก็ได้ครับที่บ้าน
ก้านใช่ค่ะ ตัดเป็นยาวๆ
ครับยาวๆแล้วก็
เสร็จแล้วก็ พับ
พับครับหนึ่งครั้ง
ทบไปทบมา
หนึ่งสองสามครั้งสี่ครั้งจนเหลือขนาดเล็กๆ
ค่ะ อ่าจะเหลือขนาดพอประมาณแล้วก็ตัด เป็นรูปต้นไม้เอ้ยเป็นรูปใบไม้
รูปใบไม้อ๋อตัดก็ตัดให้เป็นโค้งๆนะครับโค้งๆเรียวๆรีๆหน่อยๆ
อ่ามันก็จะได้ทีละ หลายใบ
ทีละหลายๆใบอ๋อถ้าเกิดว่าพับกระดาษก็จะได้ทีละหลายๆใบ
อ่า ใช่ก็จะออกมาทีละหลายใบ
อ๋อแทนที่จะมาตัดทีละใบทีละใบทีละใบโอ
อ่าฮะ
้ นะครับต้องหาวิธีทางลัดหน่อยนะฮะอย่างนี้อ่า
แล้วก็พอได้แล้วก็มาพับครึ่ง
พับครึ่ง
พับครึ่งเหมือนใบไม้ปกติเขาจะมีเส้นกลางใบใช่ไหมคะ
อ๋อครับผม
แล้วก็พับเพื่อที่จะเลียนแบบ ต้นไม้เนี่ยแหละเลียนแบบธรรมชาติ
อ๋อเลียนแบบธรรมชาตินะครับอ๋อให้เหมือนกันเลยนะครับอ่า
อ่าฮะ พับไว้
พับไว้ทุกๆใบเลยนะครับ
อ่าฮะ ก็สักประมาณแปดถึงสิบใบอะค่ะ น่าจะได้ ทีนี้สีมันก็จะมีหลายหลายสีแหละเพราะว่ากระดาษหนังสือพิมพ์มันจะมีหลายส่วนนะคะมี
อ๋อจะมี อ๋อมันจะมีลวดลายใช่ครับมันจะมีสีฟ้าสีเขียวสีอะไร
อ่าใช่แล้วแต่ว่ามันไปเป็นอยู่ในส่วนของสีอะไร
ครับเด็กๆก็เลือกเอาที่มันมีสีสี
ใช่ถ้าอยากได้ต้นไม้ที่มันแบบเอ่อเพิ่งผลิใบก็แบบเป็นสีเขียวอ่อนใบแก่หน่อยก็เขียวเข้มหรือว่า
อืม ซึ่งจริงๆตรงนี้จะหาจากหนังสือพิมพ์นิตยสารอะไรก็ได้ไม่ต้องไปไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษสีไม่ต้องซื้อใหม่นะเสียดาย
นิตยสารก็ได้ค่ะได้ได้ ค่ะ ใช่ใช่ก็เป็นเศษกระดาษนี่แหละเพราะว่า
เอาเป็นเศษกระดาษเอาเป็นเศษวัสดุจริงๆ
จริงๆถ้าเป็นกระดาษสีใหม่ๆเลยมันจะไม่เข้ากันด้วย
อ๋อนะครับผม
อือหือมันจะไม่เข้ากับกับวัสดุที่เราใช้อะค่ะ
อ๋อนะครับมันจะสีสันมันจะโดดไปเลย
อ่าฮะ ใช่ใช่
อ๋อนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็พยายามหาเศษวัสดุใกล้ๆตัวเพื่อจะได้แบบว่า สอดคล้องกับสิ่งที่เราเริ่มต้นตั้งแต่ต้นก็คือนำเศษขยะมามาประดิษฐ์นะฮะ
อ่า อือหือ ใช่ค่ะ
ครับทีนี้เราติดยังไงเลยครับ
ทีนี้เวลาติดก็เอ่อติดกาวไปกาวคราวนี้ติดนิดเดียวติดน้อยๆ
อ้าวครับเพราะคราวนี้หนังสือพิมพ์มันบางใช่ไหมครับติดเยอะๆแล้วมันก็จะเปียกมันก็จะย่นจะขาดนะฮะ
ทากาว ใช่ คราวนี้ก็ติดตามอัธยาศัยเลย
ติดตามใจชอบเลยแต่ตามอัธยาศัยเลยชอบตรงไหนติดตรงนั้น
อ่าฮะ ใช่แต่ว่า
อยากให้เป็นกิ่งที่มีใบไม้เยอะก็ติดพึบๆเลย
อ่า แต่ก็จะมีเอ่อจุดสังเกตนิดนึงตรงที่ตรงส่วนที่เป็นปลายอะค่ะควรจะมีใบ คือเด็กบางคนเขาจะเอ่อ
อ๋อใช่
จริงๆเราควรจะพาเขาไปดูต้นไม้ด้วยแหละ
ให้เห็นจากตัวต้นไม้จริงๆเนี่ยครับมันเป็นยังไง
ว่า ใช่ ว่าลักษณะเป็นยังไง
อ๋อ
เด็กบางคนเขาจะไม่เข้าใจเขาก็จะติดข้างล่างแล้วก็จะเหลือไอ้ข้างบนเนี่ยเป็นแหลมๆเอาไว้
เออเป็นกิ่งเป็นกิ่งเหมือนตอตอคือต้นไม้ที่ที่บ้านเขาอาจจะเพิ่งถูกตัดไป
อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะฮะ ก็เป็นไปได้ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วธรรมชาติตรงปลายค่ะ
<laughs> เป็นไปได้จะแบบว่า พอ พอจะหน้าฝนหน้าหนาวแล้วเทศบาลเขาจะมาตัดไปนะครับกลัวกลัวกิ่งจะตกใส่รถหรือเปล่าครับอ่า
อ่าฮะ <laughs> ก็เป็นไปได้ อ่าฮะทีนี้แบบว่าถ้าอยากให้มัน
แต่คือเราอยากให้จริงๆถ้าอยากจะให้เขารู้เนี่ยก็คือควรจะพาเขาไปดูต้นไม้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าไปดูต้นไม้จริงเริ่มตั้งแต่
อือฮึ
จำลองลวดลายมาเลย
ค่ะ
อ๋อนะครับหรือว่าแล้วแต่พอมาถึงขั้นตอนของการติดใบเนี่ยน้องๆก็จะได้รู้ว่าอ๋อกิ่งไม้จริงๆแล้วเนี่ยใบมันอยู่ประมาณนี้
ใช่
ตรงปลายของมันจะต้องมีใบอ่อนๆอาจจะเป็นใบเล็กใบใหญ่ได้หมด
แล้ว แล้วแต่ละต้นมันก็จะวิธีการวางใบไม่เหมือนกันด้วยบางต้นเนี่ยสองข้างมันจะแบบ มาเป็นคู่กันนึกออกไหมคะ
อ๋อเป็นใบคู่นะฮะอ๋อครับ
อ่าใช่บางอันมันก็จะสลับกัน เขาก็จะได้แบบเกิดการสังเกตแล้วว่าเออในธรรมชาติมันก็มีอะไรต้นไม้เหมือนกันใบไม้เหมือนกันแต่ว่าลักษณะของใบแล้วลักษณะของต้นมันก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อืมซึ่งจริงๆตรงนี้เราต่อยอดไปถึงที่บ้านถ้าเกิดที่บ้านเป็นต้นมะม่วงต้นมะม่วงก็จะใบยาวหน่อยเด็กๆก็ตัดใบยาวหน่อยก็ได้
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อเป็นต้นขนุนก็จะเป็นใบกลมๆหน่อยอ๋อ
อ่าถ้าใบมะยมก็ต้องแบบว่าเรียงกันใช่เยอะๆ
เล็กๆเยอะๆเป็นอ๋อเป็นก้านๆอ๋อก็แล้วแต่เขาเขาจะชอบแบบไหน
อ่าฮะวิธีการเรียงใช่
วันนี้หนูจะทำต้นอะไรก็แล้วแต่เขาเลย
อ่าฮะ
จะตัดใบไม้เป็นรูปนู้นรูปนี้ก็แล้วแต่เขาให้เขาไปดูของจริงเขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วในธรรมชาติที่เรามีอยู่เนี่ยต้นไม้ไม่ใช่เหมือนกันหมด
ค่ะ อือฮึใช่
ลักษณะนี้อ๋ออันนี้เป็นเกล็ดที่สอดแทรกอยู่ในนี้นี่เองนะฮะ นี่ก็ติดไปเรื่อยๆติดตามใจชอบเราเลยใช่ไหมครับชอบอันไหนก็ติดอันนั้น
ใช่ ค่ะ
อยากจะให้ต้นเราเป็นต้นไม้ที่มีร่มเงาเยอะๆก็ติดลงไปเยอะๆ แต่อย่าลืมว่าทุกใบนะครับต้องมาพับครึ่งก่อนนะครับพับครึ่งก่อนนะครับเราจะได้จำลองให้เหมือนกับใบไม้จริงๆเลยนะฮะที่เขามีนะครับ เส้นกลางใบไม้นะฮะ อ๋อโอเคอ๋อเริ่มเหมือนแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวมันแต่ละใบคือมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วครับมันก็จะครับเอ็นมาหน้าเอ็นมาหลังก็ตามเหมือนต้นไม้จริงๆเลยเลียนแบบธรรมชาติจริงๆเลย ครับเชิญครับเชิญครับได้เลยครับคุณเชิญคุณพ่อเอาไปเป็นตัวอย่างดูได้เลยนะครับ วัสดุก็นะครับหาไม่ยากนะครับอย่างที่บอกไปนะครับจริงๆแล้วนะครับ วัสดุพวกนี้เราเรียกว่าวัสดุเหลือใช้จริงๆแล้วเราจะเรียกตามภาษาก็คือขยะนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ เราก็มาประดิษฐ์นะครับให้เป็นนะครับสิ่งของที่สามารถใช้ได้เป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับที่สามารถนำไปเกิดประโยชน์ได้ นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าตรงนี้นี่อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะครับมีแค่ ห้าหก ชิ้นเท่านั้นเองแกนทิชชู่อย่างที่บอกที่ที่บ้านทุกบ้านก็ต้องมีฮะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับในห้องน้ำก็มีนะฮะห้องน้ำห้องส้วมอะไรก็มีนะฮะ แล้วจริงสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่คนอื่นเขามักจะทิ้งกันนะครับคนหลายๆคนมักจะทิ้งมักจะมองข้ามกัน นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับหลายๆบ้านน่าจะมีอยู่นะครับ กล่องกระดาษตัดเป็นวงกลมนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อทุกสิ่งทุกอย่างมานะครับผมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเราต้องการเนี่ยให้เด็กๆเขารู้ในเรื่องของนะครับนำเศษวัสดุเหลือใช้มาตรงนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนของการติดใบก็จะใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเยอะนะฮะก็แล้วแต่ว่าน้องจะติดมากติดน้อย ใบเริ่มจะเยอะแล้วนะฮะ อ่านะครับ โอ้โหนี่เริ่มเป็นแบบว่ากินกิ่งเป็นก้านที่สมบูรณ์เชียว
อย่างเอ่อถ้าเกิดน้องๆเด็กๆเขาทำบางทีมันอาจจะแบบไม่เรียบร้อยหรือว่าไม่ดูออกมาไม่ได้แบบสวยงามสมบูรณ์ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเอ่อคาดหวังความสมบูรณ์ของมันมากเพราะว่า
อืมนะครับ
จริงๆแล้วไอ้พวกกิจกรรมพวกเนี้ยค่ะมันอยู่ที่กระบวนการเวลาทำเวลา
อ๋อ
คิดมากกว่า
เราไม่ได้เรียนรู้จากผลงาน เราเรียนรู้โดยกระบวนการของมันต่างหาก
ค่ะใช่ใช
อ๋อ
่
เขาจะฝึกคิดได้ เขาจะมีศิลปะในตัวเอง ไม่ได้อยู่ที่ว่าผลงานสุดท้ายแล้วจะสวยไม่สวย
ค่ะแต่เขาก็จะได้คิดว่าแบบอ๋อถ้าเกิดสิ่งของพวกนี้มันเอามาสามารถทำได้เป็นอย่างอื่นได้ด้วยเนาะแทนที่จะทิ้งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อยู่